M4 น้ำแข็งมันจะกลายเป็นของแดง และใช่ครับ ตอนนี้ก็มีหลุดออกมาเพิ่มเกี่ยวกับ X-Suit นะครับ มีรูปร่างลักษณะมาให้เราได้เห็นกันนะ อย่างเช่นรูปภาพนี้ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะ เท่เอาเรื่องนะ เหมือนสไตล์แบบ Gladiator และตัวปืนนี่คือสวยนะ โดยเฉพาะตัวกล่องนะครับ ไม่แน่ใจว่าสิงโตที่เป็นควันอย่างนี้จะเป็นเอฟเฟกต์อะไรของตัวปืนหรือเปล่านะครับ หรือเอฟเฟกต์ของตัว X-Suit หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวปืนที่ผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็น่าจะชัดขึ้นกว่าเดิมเนาะ ได้เห็นลวดลายของตัวปืนมากขึ้น และที่หลุดออกมาณตอนนี้ก็เป็นแค่เลเวล 7 นะครับ ที่มีเอฟเฟกต์ทั้งระเบิดและระเบิดไฟนะครับ เห็นได้จากไอ้รูปร่างลักษณะเป็นระเบิดข้างล่างเลย และเห็นว่า RP รอบถัดๆไปนะครับ จะเป็นตัวคานะครับ ที่จะเป็นปืนอัปเกรด แต่ยังไม่มีหลุดออกมานะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ และชุดทองอันถัดไปนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยได้ spoil ไปก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เซตนี้เลย โดยเฉพาะไอตัวร่ม แต่ไอตัวระเบิดและตัวกระเป๋านั่นคือน่าจะยัง bug อยู่นะครับก็ต้องรอดูอีกทีนึง แต่ตัวกล่องน่าจะดูสวยเอาเรื่องนะ อันนี้ก็ตัวปืนนะครับ คือตัวปืนสวย ตัวปืนสวยบอกยอมรับเลยนะครับว่าออกมาค่อนข้างที่จะดูดีเลย ผมชอบนะสไตล์แบบเนี้ย และยิ่งเป็นสีม่วงชมพูด้วยโอ้โห ยิ่งชอบเลย ก็บอกนี้รู้แล้วทำให้นึกถึงอะไร Vandal Prime ใน Valo นะฮะ กระบอกนี้มีเอฟเฟกต์ระเบิดและตัวไฟ แต่เสียดายไม่มี Glorious Moment เพราะเป็นแค่ level 7 และ skin ระดับทองอันถัดไปถัดไปอีกนะครับ หลังจากชุดม่วงเมื่อกี้นะ อันเนี้ยแค่หลุดออกมาณตอนนี้นะ ก็คือยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นสีประมาณไหนอะไรยังไง แต่โทนจะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวปืนที่จะมาก็จะเป็นตัว FAMAS นะครับ อัปเกรดกระบอกนี้เลย ไม่ค่อยชอบ FAMAS เท่าไหร่ จนกว่ามันจะอัปเกรดให้มันดูดีขึ้นนะ แต่ตัวปืนก็เก๋ดีนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบสไตล์ของมัน แถมยังเป็นเลเวล 8 อีกด้วย มี Glorious Moment นะครับ และสำหรับ Purchase Bonus นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ ตอนแรกมีหลุดออกมาว่าอาจจะเป็น Spy Family แต่ก็อย่างที่คาดไว้นะครับ ไม่น่าใช่หรอก ส่วนรถที่จะมีการ collab อันถัดไปนะครับ ก็ยังเป็น Bentley เหมือนเดิมนะครับ ข่าวสูงมากๆ ซึ่งจะมาทั้งหมดประมาณ 3 โมเดลนะครับ ได้แก่ 3 โมเดลนี้เลย แต่จะมาสีแบบเดิมอย่างที่เคยหลุดออกมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ก็คือคันนี้น่าจะเป็นคันแบบ Limited หรือคันพิเศษนะครับ ซึ่งดูสวยมากๆนะครับแบบเพชรพราวเลย อันนี้น่าโดนมาก อันนี้น่าโดนมาก แต่ถ้าเกิดพูดถึงสีอื่นอาจจะเหมือนกับที่เคยมีการหลุดออกมาก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนนู้นก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีและใช่ครับ สัตว์เลี้ยงก็มีการหลุดออกมาเช่นเดียวกันนะครับ และเห็นว่าจะเป็นสิงโตอีกด้วย คาดว่าอาจจะเป็นของตัวเกมเองไม่เกี่ยวกับการ collab นะครับ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะ Spy Family มันมีกรอบรูปออกมาด้วยไง และเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยไม่ได้มีแค่กรอบนะครับ มีทางด้านของตัวโปรไฟล์อันเนี้ยอีกด้วย อันนี้น่ารักมาก น่ารักสุดๆเลย อยากได้อยากได้อยากได้ แต่จะเข้ามา แบบไหนและเข้าเซิร์ฟ global หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะ แต่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ และที่เหลือก็จะเป็นกรอบนู่นกรอบนี่ในครั้งถัดไปนะครับเผื่อใครอยากดูก็ตามนี้เลยนะ มีอวตารพิเศษด้วยนะ อันนั้นน่าสนใจมาก ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็น upcoming emote ทั้งหลายแหละที่คาดว่าน่าจะมาใน RP อันถัดไปและอันถัดถัดไปอีกนะ หรือบางทีก็อาจจะมาพร้อมกับ X-Suit อะไรด้วยก็เป็นไปได้ ว้าอันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ มีเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังบั๊กอยู่เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะฮะ รอเลยครับ รอเลยครับ emote เกียนเกียนนี่ผมชอบมาก อันนี้น่าจะมาช่วงใน patch ถัดไปอลาดิน สไตล์การเต้นน่าจะใช่ และไฮไลท์สุดไฮไลท์เลยก็คือเจ้าตัว M4 น้ำแข็งนะครับ หรือ M4 Glacier มันจะกลายเป็นของแดง แล้วถ้าหากว่ากลายเป็นของแดง มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มไหมล่ะครับ เป็นคำถามที่ผมบอกได้ว่ามีสิทธิ์สูงมากๆแบบมากๆจริงๆนะ เพราะอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเจ็ดหลายๆกระบอกนั้นเป็นกระบอกระดับแดง แถมยังมีเอฟเฟกต์มากขึ้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น explosion effect หรือก็คือตัวระเบิดและก็ตัว Molotov ไม่แน่นะครับ M4 น้ำแข็งนั้นอาจจะมีการเพิ่มระเบิดขึ้นมาก็ได้ แต่ผมว่ายากที่ดูเป็นไปได้มากกว่านั้นก็อาจจะมีเพิ่มเป็นพวกที่ห้อยแทน หรือแม้กระทั่งตอนเลเวล 6 ก็อาจจะมี Inspect Emote เพิ่มขึ้นให้แบบมีลูกเล่นมากขึ้นกับตัวปืนนะครับ อันนี้คือเป็นไปได้สูงมากๆ ก็หวังว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นรออยู่นะครับ